สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูแซ่บๆอีกแล้วนะครับผม ตำทะเลครับ ได้กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเก้งน้อย ซื้อมาแต่ตลาดกับปูม้าครับพ่อแม่พี่น้อง กุ้งก็มาลวก ตอนแรกก็ตัวยาวอยู่ในสัมพีอีกเลยลวกไปลวกมาหด <laughs> แต่ก็ตัวใหญ่แน่นๆนุ่มๆกรึบๆมีเส้นขนมจีนอยู่ข้างล่างครับพ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้ เส้นน้อยๆเรียวๆ กินแบบสูดกินเลยครับ อ่ะเปิดด้วยเส้นขนมจีน กุ้ง แซ่บ ถั่วพู ปูม้านำ ดูเนี่ยดูครับ คุย อย่างนี้เลย มาแซ่บๆน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บดูดนิ้ว ของแท้ เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่า โอ้ย คำละโตโลดครับ จั่งสะใจ แซ่บเวอร์ อร่อยจริง มะเขืออ่อนๆ เลยพี่น้องอะ มะนาว บีบไป <laughs> กระแทกดีครับนี่ รสเปรี้ยว คลิปนี้ก็สิเลอะๆ แหน่จักหน่อยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่มือ มันจั่งแซ่บอะนะครับ ได้อรรถรสในการกินนะ สูดเส้นพร้อม มือก็ล้างแล้วแหละพี่น้องเอ้ย จั่งได้ดูดกินก็ได้ <laughs> อย่าดราม่ากันเด้อ มันบ่แซ่บดูดนิ้วเด้อ แซ่บ เอา ได้เมนูแซ่บๆ ครับ สู่พี่ต่อน้องครับ ตำทะเล ลงทะเลมื้อนี้ แซ่บๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม เก้งน้อยกะลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ครับ กับเมนูแซ่บๆ เมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สวัสดีครับ